อยากโมอยากคุยกับเขาก็อยาก
อืม เขาเรียกว่าใครเปิดก่อนได้เปรียบ
ก็เราหรือตัวนี้หรือคือเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลย คุณจะไปรู้สึกเป็นกันเองหมดเลยทีนี้
ใช่
คุณเปิดเพลงดังก็เปิดไปเลยทีนี้
อืม ไข่เจียวน้ำพริกนะครับ เคลียร์เสบียงเคลียร์เสบียง อร่อยไหม
นี่ดู น้ำพริกนะครับไข่เจียวกะเพราไก่
ง่ายมาก
กับวิวพันล้าน
อืม
ตัวคุณอีกกอง
แรปเปอร์เป็นไง
ยอดครับผม
วันนี้ไม่เล่นดนตรีนะ
วันนี้ไม่เล่นละ
เออลาสักสองวันนะครับวันนี้เราพา เอ่อนี่ แรปเปอร์ชื่อดังนะครับมาด้วยนั่นวันนี้เราพาเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับจากสารัฐ
โยโย่
สาธารณรัฐประชาชนพม่านะครับ เพื่อนแพ้ไหมเพื่อน
เนี่ย
Piฝั่งนู้น piฝั่งบากาติ
อ่าอันนี้นี่มาจากมาเลเซียนะครับเพื่อนมาจากมาเลเซียทักทายหน่อย
พริกมาเลเซียหน่อย
เมียได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวไม่เมียเนี่ย
นึกว่าเดินอยู่
โอเคผมมาจากลอสแองเจลิสนะครับนนมาจากฝรั่งเศสนะครับ
ฮัลโหล
พี่รันรอบโลกนะครับ
ขึ้นตอนอังกฤษ
พี่รันรอบโลกนะครับ
มากินน้ำซุปยำอยู่
มาจากฝรั่งเศส ผมมาจากกระบี่ นะครับโอเคแล้วค่อยเจอกันกินข้าวก่อน
บางอกไม่เป็นสียังเขียวมีกันไม่ปะ